เพื่อนๆ ถ้าเราเข้าไปในตู้นี้จะไปโผล่ที่พิพิธภัณฑ์อวกาศ
จริงหรือเปล่านะ
จริง
เดี๋ยวลองเข้าไปดูซิ
บ๊ายบายนะคุณพ่อ
โอเคค่ะ
Rainnie Family.
สวัสดีครับ ตอนนี้ Rainnie Family อยู่ที่พิพิธภัณฑ์อวกาศ เดี๋ยวลองยกอุกกาบาตดู อุกกาบาตก้อนไหนมันหนักกว่ากัน โอ้ยอันนั้นหนักจังเลย เรนนี่ปะ theater
ฮะ
What is that? อันนี้อะไรอะ
นี่ นี่อะไรอ่ะ
สแกอะไร สแก
เออ
สแก
นี่คือตัวของแอสโทรนอต
ตื่นแล้วเหรอ
ครับ นั่นอะไรเหรอครับพ่อ
ความฝันของพ่อสมัยเด็กๆ ตอนนั้นพ่อชอบเรื่องเกี่ยวกับอวกาศมาก ไม่คิดเลยว่ามันยังอยู่ ลูกรู้ไหมว่าในอวกาศเป็นยังไง
ไม่รู้สิครับ ก็คงจะมีดวงดาวอยู่มากมาย เหมือนที่เรามองท้องฟ้าตอนกลางคืน
อืม
เอ๊ะ แต่ทำไมตอนกลางวันดวงดาวมันถึงหายไปล่ะพ่อ
ในอวกาศอะมีดวงดาวอยู่มากมาย แล้วมันก็ไม่ได้หายไปไหนเลย ที่เราไม่เห็นมันในตอนกลางวันนั้น เพราะมีแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ที่บดบังแสงดาวหมดไงล่ะ เอกภพเนี่ยมันใหญ่เกินกว่าที่เราจะจินตนาการ เดี๋ยวพ่อจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับดาวดวงอื่นๆให้ลูกฟังดีไหม โลกที่เราอาศัยอยู่นั้นเป็นส่วนหนึ่งของระบบสุริยะ ที่มีดาวเคราะห์ทั้งหมดแปดดวง จุดกำเนิดสุริยะจักรวาลของเราเกิดมาจากดวงอาทิตย์
แม่ขา
คนสมัยก่อน
แม่ขา
ยกให้ดวงอาทิตย์เป็นดั่งเทพเจ้าแห่งการสร้างสรรค์
สวยอ่ะ
หรือวันหนึ่ง ดวงอาทิตย์นี้อาจจะกลายเป็นจอมมารผู้ทำลายล้างก็เป็นได้
ดวงอาทิตย์
ดวงอาทิตย์สามารถยึดดาวทุกดวงไว้ในระบบสุริยะในแรงดึงดูดของมัน เริ่มที่ดาวพุธ
มันเป็นไฟอ่ะ
ดาวเคราะห์ดวงนี้เล็กที่สุดในระบบสุริยะ มีพื้นผิวคล้ายดวงจันทร์ของโลกเรา ไม่มีบรรยากาศ ไม่มีสิ่งมีชีวิต ดาวศุกร์เป็นสถานที่ที่เหมือนนรกขนาดย่อม ร้อนที่สุดในระบบสุริยะของเราเลยนะ
คุณพ่อครับ ทำไมดาวศุกร์ที่อยู่ไกลจากดวงอาทิตย์กว่าดาวพุธ ถึงร้อนกว่าดาวพุธล่ะพ่อ
เพราะดาวศุกร์นั้นอยู่ในสภาวะเรือนกระจก ความร้อนภายในดาวของมันจึงไม่ระบายออก
เอ่ อ
มันจึงร้อนมากไงล่ะลูก
ทำไมอ่ะ
จากจุดนี้ลูกจะเริ่มเห็นแล้วว่าโลกของเรานั้นสวยงามเพียงใด บนดาวอังคารที่ซึ่งจะเป็นก้าวต่อไปของมวลมนุษยชาติ และคงไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป ที่มนุษย์เราจะดำรงชีวิตอยู่ดาวดวงอื่นนอกจากโลก
ทำไมลายอุ๊ย
เมื่อลูกออกจากดาวอังคาร ลูกจะพบสถานที่ที่อันตรายแห่งหนึ่งในระบบสุริยะ แถบดาวเคราะห์น้อย ก้อนหินจำนวนมาก ลอยเกาะกลุ่มกันเป็นแถบเหมือนเข็มขัด ตอนนี้ลูกมาถึงดาวพฤหัสแล้วนะ ดาวดวงนี้มีขนาดใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะของเราเลยทีเดียว และจุดสังเกตของดาวดวงนี้อยู่ตรงจุดสีแดงขนาดใหญ่ ที่ตีเกลียวเหมือนก้นหอย ซึ่งก็คือพายุเฮอริเคนที่รุนแรง และมีขนาดใหญ่มากกว่าโลกของเราเสียอีก ดาวเสาร์ ดวงดาวที่เปรียบเสมือนมงกุฎเพชรแห่งระบบสุริยะ ล้อมไปด้วยก้อนน้ำแข็งอันนับไม่ถ้วน ที่กำลังโคจรอย่างช้าๆในหลายเส้นทาง มันดูสวยและมหัศจรรย์มากใช่ไหมล่ะ ดาวยูเรนัส ดาวที่มีการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลที่สุดขั้วในระบบสุริยะ แต่ละฤดูกาลของดาวดวงนี้ยาวนานเป็นสิบสิบปี ดาวยูเรนัสก็มีวงแหวนเหมือนดาวเสาร์ แต่ลูกจะสังเกตได้ยากเพราะมันเป็นสีดำ ในที่สุดเราก็มาถึงดาวดวงสุดท้ายในระบบสุริยะ ดาวเนปจูนที่ถูกขนานนามว่าเป็นดาวแห่งสายลม เพราะดาวดวงนี้มีลมที่รุนแรงและเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเหนือเสียง ซึ่งมันลูกนั่งอยู่บนเครื่องบินเจ็ตที่เร็วที่สุดบนโลก ลูกรู้ไหมว่าคนสมัยก่อนนั้นเขาไม่รู้ว่าดวงดาวเหล่านี้มีอยู่ จนได้มีกล้องโทรทัศน์ที่เราดูอยู่นี่แหละ
พ่อครับ สักวันหนึ่งผมจะขึ้นไปอยู่บนนั้นให้ได้
อุ้ยน่าจะกลัว
อวกาศคือธรรมชาติที่กว้างใหญ่ และใหญ่กว่าสิ่งที่เรามองเห็น
ทำไมมันตายอ่ะ
และไม่มีวันที่จะศึกษาได้สิ้นสุด
ทำไมหมุนหมุนอ่ะ
การขึ้นไปในอวกาศในวันนี้ทำให้รู้ว่าเรานั้นเล็กแค่ไหน และนี่อาจเป็นเพียงก้าวเล็กๆของจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นที่บ่งบอกว่าตัวตนของมนุษย์เรานั้นเกิดมาได้อย่างไร หรือใครเป็นผู้สร้างเราขึ้นมา
จบแล้วเหรอ จบแล้วเหรอ จบแล้ว แล้วก็ไปดูอันอื่นต่อเหรอ
ไจโรสโคป ยิ้มสวยๆอือโอเค
น้องเรนนี่ลองมายืนเทียบสิ
เดี๋ยวในห้องตรงนู้นมีมีชุดนักบินให้น้องลองใส่
ลองเทียบสิ
อุ้มตรงนี้หน่อย อุ้มตรงนี้หน่อย
ไปนอนเหรอ
จะไปนอน
ระวังหัวโป๊กนะลูก
นอนหันมาทางนี้สินอนพูดตู้
นี่
ทำไมมันมืดจัง
โอ้โหนักบินอวกาศน้อย นักบินอวกาศจะบินไปไหน
อืม
บินไปไหนดี เราจะบินไปไหนดี
ไปทำสาวดีกว่า ทำสาวอยู่นู่น
<laughs> ดาวเสาร์ด้วยเหรอ โอ้ยบินไปดาวเสาร์ไกลมากเลยเนี่ย จะกลับโลกถูกไหม กลับดาวโลกถูกไหม
ถูก
ถูกเหรอโอเคเราตั้งโปรแกรมไว้แล้วไปเลย let's go บึบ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 
ดาวโลกอยู่ตรงนู้น
เราอยู่ดาวอะไรตอนนี้
อยู่ข้างๆอ่ะอยู่ข้างๆกับดาวเสาร์
<laughs>
ที่อยู่ไหน
คันไหนของหนู รถคันไหนของหนูอ่ะ ชี้ให้พ่อดูสิ รถคันไหนนะ
ตอนต่อไปน้องเรนนี่จะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อกดติดตามกันไว้ได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
หนูเป็น robot หรือว่าเป็นรถ เป็นรถ โอ้รถสีเขียว ว้าย